สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับซิงกอร่าข่าวค่ำอยู่กับผมมิสเตอร์ MUNSS สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเริ่มกันกับข่าวการเมืองหญิงหน่อยยกเครื่องเยียวยาฝ่ายใต้เท่าเทียมกรณีชายแดนไทยกัมพูชาคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์เรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนและปรับปรุงมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้ให้มีความเท่าเทียมกับกรณีชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำส่วนทางด้านนายอนุทินนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ตรวจความพร้อมฝ่ายความมั่นคงนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อติดตามสถานการณ์และตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเน้นย้ำการดูแลความปลอดภัยของประชาชนและสร้างความสงบในพื้นที่ บิ๊กดุลขออย่าเอื้อผลประโยชน์ทับซ้อนกรณีชายแดนไทยกัมพูชาพลเอกอากาศเอกโดยสันลัตรัตนประภาอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดออกมาแสดงความเห็นถึงกรณีปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อนบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องดำเนินการด้วยความโปร่งใสและคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ อาชญากรรมตำรวจไซเบอร์จับกุมหนุ่มไรเดอร์ลักลอบส่งบุหรี่ไฟฟ้าตบตาซุกในกล่องอาหาร เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ได้ทำการจับกุมหนุ่มไรเดอร์รายหนึ่งที่ลักลอบจำหน่ายและจัดส่งบุหรี่ไฟฟ้าโดยใช้วิธีซุกซ่อนสินค้าผิดกฎหมายไว้ในกล่องอาหารเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ซึ่งถือเป็นการขยายผลการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องทั่วไทยแก๊สระเบิดในบ้านประชาชนจังหวัดปทุมธานีเบื้องต้นเสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บอีกหกราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุและเร่งสอบสวนหาสาเหตุของการระเบิดครั้งนี้ ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาอ่วมน้ำท่วมบ้านเรือนหนึ่งสัปดาห์กระทบหนัก สถานการณ์น้ำท่วมบริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยายังคงน่าเป็นห่วงโดยมีรายงานว่าบ้านเรือนประชาชนหลายแห่งถูกน้ำท่วมขังมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วสร้างความเดือดร้อนและผลกระทบอย่างหนักต่อการใช้ชีวิตประจำวันของชาวบ้านในพื้นที่ โสพลเยี่ยมศูนย์บำบัดยาเสพติดสิ้นหวังทุ่มเทเอาชีวิตรอดนายโสพลสารัมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เดินทางไปเยี่ยมศูนย์บำบัดยาเสพติดเพื่อให้กำลังใจผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่พร้อมทั้งรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะในการพัฒนาแนวทางการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นตชด.เสริมทัพตรภาคสองลงพื้นที่สระแก้วพร้อมควบคุมสถานการณ์บ้านหนองจาน กองกำลังตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชด.ได้เสริมกำลังร่วมกับตำรวจภูธรภาคสองลงพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเพื่อควบคุมสถานการณ์และดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนหลังมีรายงานความเคลื่อนไหวที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคง จากวิกฤตเป็นโอกาสเกษตรกรปากพนังปรับตัวปลูกดาวเรืองเพื่อขายช่วงลอยกระทง เกษตรกรในอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาส โดยหันมาปลูกดอกดาวเรืองเพื่อจำหน่ายในช่วงเทศกาลลอยกระทง ซึ่งได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี และช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัว วีระขีดเส้นใต้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผูกเป็นโตทุจริตที่ดินในไทย ไม่ขอตอบโต้ นายวีระสมความคิดนักเคลื่อนไหวภาคประชาชน ได้ประกาศขีดเส้นใต้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับการแก้ไขปัญหาการทุจริตที่ดินในไทย โดยยืนยันว่าจะไม่ยอมรับการประนีประนอมใดๆ และจะเดินหน้าเรียกร้องความเป็นธรรมต่อไป สถานทูตอิสราเอลจัดงานภาพยนตร์สารคดีรำลึกถึงเหตุการณ์อาชญากรรม สถานทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย ได้จัดงานฉายภาพยนตร์และสารคดี เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์อาชญากรรมที่เกิดขึ้นในอดีต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ และส่งเสริมความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว พบกันซิงกอร่าข่าวค่ำได้ใหม่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ ติดตามได้ทางเพจ MUNSS บน Facebook และทางมันเขาพระ ขอขอบคุณไทยเอโคเฮิร์บส์ผู้แปรรูปและส่งออกสินค้าเกษตรคุณภาพ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ